มากินข้าวครับวันนี้ ปลาดุกต้มปลาร้า นี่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 อาจจะไม่เห็นหรอกตักไม่เยอะ <laughs> แล้วก็ผัก ผักไม่รู้ ไม่รู้ผักอะไร ขม แล้วก็ผักอันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ แต่เขาว่าสะเดานะ สะเดาเกาหลี เขาว่านะ อันนี้ก็ผักเกาหลีเหมือนกัน แล้วก็ น้ำพริกทูน่า อ่ะ ตามสูตร เริ่มกันเลย ปลาดุกต้มปลาร้านี่ ถ้าใครทำไม่เป็นก็ คอมเมนต์มาถามได้ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ นะครับ นี่เลย น้ำมันนี่นะ ราดข้าว หืม คลุกขยำข้าวน้ำเนี่ย น้ำปลาร้า เวลาเราต้ม เติมน้ำไปเรื่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆ ปรุงปลาร้าไปเรื่อยๆ จะเข้มข้นมาก สมมติว่าเราต้มเยอะๆเนี่ย ปลามันยังไม่หมด เติมน้ำไป เติมปลาร้าไป ต้มตุ๋นไปทุกวันทุกวัน อร่อยมาก
เมื่อก่อนตอนป้าได้กับแฟนคนนี้ใหม่ๆนะป้าไม่มีอะไรมีโทรทัศน์ขาวดำสีนิ้วเล็กๆกับเครื่องหนึ่งจนทุกวันนี้ป้าสามารถมีทีวีสีเครื่องยี่สิบเอ็ดนิ้วได้ มี อ่าภูมิใจไงเพราะว่ามันเป็นน้ำแรงของเราเองใช่ไหมอ่า
อืม ปลาดุกก็ทำได้นะ ต้มปลาร้า ปลาช่อน ปลานิลได้หมด หมูสามชั้นก็ได้ อร่อยด้วย หมู หางหมูก็ได้ ผักนี่มันจะมีรสขม กินกับลาบ แต่ผมกินกับอะไรก็ได้ น้ำพริกทูน่า กระป๋อง อื้อหือ ใบไม้เกาหลี ได้ยินเขาบอกว่าสะเดา แต่ผมว่ามันไม่ขมนะ ออกขมนิดเดียว แทบจะไม่รู้ว่าขมอ่ะ แต่น้ำมันขยำข้าวอร่อย ใบมะกรูดไม่เอา น้ำปลาร้า ต้มปลาดุกขยำข้าวอร่อย ตอนนี้ก็ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย น่าจะ สองทุ่มกว่า อืมอันเนี้ย กินพอกลืนลงไปแล้วมันหวาน มันหวานตาม มันรู้สึกหวานตาม พอซดน้ำแกงกินข้าวไป มันรู้สึกหวานตาม นี่เลย อร่อยมาก ผักนี้ปลูกไว้ข้างล่าง มันโดนฝนมันสวยเกิน มันแบบ มันเป็นก้านมาแล้วมันหัก ก็ไปตัดมา ท่อนหาง ลอง ลองบดดู ได้อยู่ นี่ท่อนหนึ่ง ท่อนหาง บดเลย น้ำพริกทูน่าเอาไว้ทีหลัง กินได้หลายวัน ใส่ตู้เย็นไว้ จะอิ่มแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับ